สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะครับเรามาพบเจอกันอีกหนึ่ง อี พี นะครับพี่ อย่าลืมนะครับพี่ชอบองไหนโทรมาหาผมนะครับศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด ห้า เจ็ด ศูนย์ ห้า ห้า หกนะครับพี่ นี่ครับพี่ ผมมีเหรียญหลวงพ่อรวยนะพี่นะ นี่ครับพี่ เหรียญหลวงพ่อรวยวัดตะโกครับพี่ตาคมคม นี่พี่ นี่ไหมแต่มือโคตรตอก ขอบเหรียญ ด้านหลัง มีโคดไก่ แบบนี้ครับพี่ หกร้อยบาทจ้ะพี่ หกร้อยบาทนะครับพี่ ผมมีครับพี่กล่องหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่ครับพี่ นี่กล่องใหญ่ๆเลยพี่ เพิ่งได้มาใหม่ครับพี่นี่ครับข้างในมีพระด้วยนะพี่นะ อ่ะก็แน่นตึ๊บเลยพี่นี่ครับ ข้างในมีพระด้วยพี่ นี่ครับพี่ ยกชุดเลยครับพี่สวยเลยครับพี่นี่ครับ จานมือพี่นะหลวงพ่อจานมือนะพี่นะ นี่ครับพี่ แบบนี้เลยครับพี่ นี่ครับพี่ แน่นตึ๊บ นะครับพี่ นี่ฮะ นี่ครับพี่ยันใบพาย แบบนี้เลยครับพี่ นี่ครับพี่ หนึ่งพันสองร้อยบาท หนึ่งพันสองร้อยบาทครับพี่กล่องเนี้ยครับพี่ หนึ่งพันสองร้อยบาทพี่กล่องใหญ่นะ นี่ครับพี่กล่องของหลวงปู่ทิมครับชอบพี่โทรมานะครับพี่ นี่เหรียญหลวงพ่อหน่ายวัดบางแจ้ง เป็นเหรียญห่วงเชื่อมนะครับพี่ สายเมตตาเนี่ยพี่เห็นไหม นี่ครับขอบกระบอกนะพี่นะ แบบนี้เลยครับพี่ นี่ครับหกร้อยบาทนะครับพี่ หกร้อยบาทนะครับพี่ชอบโทรมานะพี่นะศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด ห้า เจ็ด ศูนย์ ห้า ห้า หกนะครับพี่พี่ชอบพี่โทรมานะ นี่ผมราคามาแบ่งปันเลยวันนี้ครับพี่ อุ๊บ แป๊บนะพี่นะ นี่ครับ นี่เสือหลวงพ่อวงครับพี่ นี่เนื้อทองแดงนะพี่นะสวยๆแบบนี้เลย นี่พี่ดู นี่ครับพี่ผมเอาหกร้อยบาทนะครับพี่ หกร้อยบาทนะจ๊ะพี่จ๋า ชอบโทรมานะหกร้อยบาทนะครับพี่ นี่ครับพี่ อันนี้ครับพี่ก็ลงยางเอาว่ายางไม้ยางรักอะไรเนี่ยครับพี่เนี่ย แบบนี้เลย โบราณเขามีทั้งลงรักลงชาติเนาะยางไม้ แบบนี้ครับพี่เนี่ย นี่ครับหกร้อยบาทหกร้อยบาทนะครับพี่ หกร้อยบาทครับพี่ ชอบพี่ก็อย่าลืมโทรมานะ พี่นะ พระปิตานี่ครับอาจารย์เอียดเขาอ้อ นี่ครับ บรมอาจารย์อีกหนึ่งท่านสายเขาอ้อสายใต้พัทลุงนะพี่ นี่ครับสายเหนียวคงกระพันนะพี่นะ นี่ครับผมเอาหกร้อยบาทนะพี่นะเก่าๆแบบนี้เลยพี่หกร้อยบาทนะจ๊ะพี่จ๋า นี่ครับอันนี้เสียโล้นหลวงปู่บุญ นี่ครับเสียโล้นนี่จานเปียกด้วยพี่จานในมือเห็นไหม นี่ครับพี่หลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วครับพี่เสียโล้นนะครับพี่หกร้อยบาทนะจ๊ะพี่จ๋าหกร้อยบาทนะจ๊ะพี่หกร้อยบาทนะครับ นี่ครับพี่ เนื้อชินเงินพี่ นี่ครับกวดปืนนะพระหูยานลพบุรีเนื้อชินเงินดำปึ๊ดเลยพี่ ผมเอาหกร้อยบาทนะพี่ นี่ครับ ยอดนิยมเลยพี่นี่ครับ หนึ่งในเบญจอะไรพี่นี่ครับพี่หกร้อยบาทนะจ๊ะพี่จ๋า หกร้อยบาทนะครับพี่ และมีครับวรคัง เกตทะลุสมพี่ดูความงามงดงาม เนื้อหาพี่เหลืองๆช้ำๆนี่ครับ พี่ดูครับ หกร้อยบาทนะพี่นะ หกร้อยบาทนะครับพี่หกร้อยบาทนะครับนี่ครับองค์องค์ที่สอง นี่ นี่ นะครับพี่ องค์ที่สองครับพี่หกร้อยบาทนะครับพี่ ชอบพี่โทรมาเลยนะหกร้อยบาทนะครับพี่ นี่อะพี่ นี่ครับเพชรพญาธรหลวงพ่ออีสัตหีบหมายแกะเก่าๆเลยพี่เครื่องรางชั้นหนึ่งของหลวงพ่ออีนะพี่นะนี่ครับพี่ นี่ฮะเพชรพญาธรผมมีสองตัวนะหายากเพิ่งเหมาบ้านมาได้พร้อมสายสิญจน์หลวงพ่ออีเลยแบบนี้เลยพี่ นี่ครับ น้อยคนรู้จักนะพี่เพราะหายากมาก นี่ครับเพชรพญาธรหลวงพ่ออีสัตหีบตัวละ หนึ่งพันสองร้อย บาท หนึ่งพันสองร้อย บาทจ้ะพี่จ๋า หนึ่งพันสองร้อย บาทมีสองตัวนะเหมือนกันเลยนะพี่หายากนะบอกไว้ก่อนละหายากจริง นะครับ อันนี้มีดงานะพี่นะ งาครับมีดงาด้ามงาปอกงาฝักงาเลยพี่ นี่ครับพี่ แบบนี้เลยได้มาแบบนี้เลยพี่เป็นหลวงพ่อกลวยนะพี่นะจานครบสูตรเลยพี่เป็นหลวงพ่อกลวยนะพี่นะ มีดงาด้ามงาหลวงพ่อกลวยครับพี่เอา สองพันห้าร้อย บาท สองพันห้าร้อย บาทพี่ นี่เป็นมีดปากกานะพี่นะไม่ใช่มีดสาลิกานะเป็นมีดปากกาหลวงพ่อกลวยครับผมเอา สองพันห้าร้อย พอ สองพันห้าร้อย พอจะพี่จ๋า นี่ครับราคานี้จะสุดๆเลยพี่ หาไม่ได้แล้วฮะ นี่ครับ นี่พิมพ์นิยมสวยๆเลยพี่เพราะเงินพิมพ์นิยม นี่มือรองนั่งนะพี่นะ นี่ครับเป็นพิมพ์มือรองนั่ง นี่ครับพี่ นี่ นี่ครับพี่ หกร้อยบาทนะพี่ เอาหกร้อยบาท หกร้อยบาทนะจ๊ะ นี่ ขุนแผน ทรงพลใหญ่ กุวัดใหญ่ชัยมงคล นี่ เนื้อกระเบื้องเคลือบ หกร้อยบาทจ้ะพี่จ๋าหกร้อยบาทนะครับชอบโทรมานะพี่นะศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด ห้า เจ็ด ศูนย์ ห้า ห้า หกนะครับพี่ นี่ครับหลวงพ่อเงินปีหนึ่งห้า นี่ครับพี่ สวยแบบนี้เลยพี่ นี่ผมเอาพันสองนะ ปีหนึ่งห้านะพี่อันนี้ผมเอาพันสอง นี่ครับคอแอลด้วยพี่คมคมสวยๆแบบนี้เลยพี่หนึ่งพันสองร้อยบาทปีหนึ่งห้านะพี่โคตรสวยโคตรคมเลยนะพี่นี่ครับ นี่ครับพี่ปีหนึ่งห้าครับหนึ่งพันสองร้อยบาท ชอบโทรมานะพี่นะ นี่หลวงพ่อเดิมวัดหนองโพ เอาเก่าแบบนี้เลยพี่ หลวงพ่อเดิมนะพี่นะหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะพี่นะ ขยับโต๊ะหน่อยครับปวดหลัง นี่อ่ะ เอาใหม่นะพี่นะ อ่ะ ดูใหม่ หกร้อยบาทจ้ะพี่ หกร้อยบาทนะพี่นะ หกร้อยบาทนะพี่ หกร้อยบาทจ้ะ กินเห็นชัดไหมอะ นี่คอแอลคมๆเลยพี่ขนาดนี้เห็นเนี่ยไหม โคตรคมเลยคอแอล เนี่ยพันสองพี่ตัวองค์เนี้ย โอ้กิ่งดังคล่องมือเลยพี่ พันสองจ้ะพี่จ๋า นะครับพี่ นี่ครับตะกรุดผงยาจินดามณีนะพี่นะ นี่ครับจานมือด้วย ตะกรุดผงยาจ้ะพี่แล้วเหรียญมีพร้อมยกชุดพร้อมเหรียญเจ้าสัวนะ เห็นไหม พร้อมเหรียญเจ้าสัว ชุดนี้เลยพี่หกร้อยบาทนะพี่ หกร้อยบาทนะพี่นะชอบโทรมานะ อี พี นี้กราบสวัสดีครับ